ผมพอดีออกจากวัดมานะครับ ก็ มาเจอ เรียกว่าของแปลกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
กาแฟถีบ
ก็เป็นอะไรนะ
กาแฟถีบ
กาแฟถีบรถถีบถ้าอ่านไม่ผิดเดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดกันเลยดีกว่า
<laughs>
โอเค วางรถนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายทำนิดนึง
ได้ครับผม
อันนี้
กาแฟ
กาแฟสดรสถีบนะครับ
ได้ครับผม
มันมีที่มายังไง
ก็คือเป็นไอเดียของคือว่า
ไปใกล้ๆหน่อย
เอากาแฟเย็นหนึ่ง
เราปั่นจักรยานกาแฟเย็นไม่มีครับมีแต่กาแฟร้อนครับ
อ๋อเหรอ
เป็นการปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายแล้วทีนี้เราเป็นคนที่ชอบรักกินกาแฟอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยเอากาแฟเนี่ยมาแบ่งปันให้กับคนที่ชอบกินกาแฟยามเช้า
ก็คือไอเดียเนี่ยคือมาจากตัวคุณพี่เองเลย
ใช่ครับผมเป็นคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
อ๋อคือชอบปั่นจักรยานออกกำลังกาย
นะครับ ใช่ใช่ครับผม
อ่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น signature เลย
ใช่ครับผม
ก็มีแนะนำไหม
ครับมีเมนูก็คือเป็นเอสเปรสโซ่ก็คือเป็นกาแฟที่เข้มข้นของจังหวัดน่านนะครับ
เอสเปรสโซ่
เป็นแบรนด์นี้นะครับเป็น กาแฟยี่ห้อต้นน่านนะครับซึ่งเป็นกาแฟจากบ้านห้วยขวากอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน
โอเค
นะครับที่เป็นต้นน้ำของจังหวัดน่านเลย
อ๋อ
นะครับแล้วก็เป็นของชุมชนเขาลัวที่ต้องปลูกกาแฟ
โอเคครับก็เดี๋ยวลองขอชิมนิดนึงครับหนึ่งแก้ว
ได้ครับตอนนี้กำลังต้มนะครับ กาแฟมันจะไม่ออกรสชาตินะครับ
อืม
นั้นเราต้องคุมอุณหภูมินะครับข้างบนนี้ก็เป็นหม้อธรรมดานะครับเดี๋ยวกาแฟจะดันขึ้นรูนี้นะครับ
ดูหน่อย
นี่นะครับ ตอนนี้เราจะใช้กาแฟนะครับเป็นหม้อแบบนี้นะครับเป็นหม้อเขาเรียกว่าหม้อโมกาพอตนะครับ
โมกาพอด
ตรงกลางนะครับตรงกลางจะเป็น ถ้วยใส่กาแฟ
อ๋อ
ข้างล่างจะเป็นน้ำนะครับ
อ๋อ
ใส่น้ำให้ในระดับตรงนี้นะครับอย่าเกินตุ่มนี้นะครับจากนั้นเราก็กาแฟใส่เข้าไปนะครับ
ครับ
กดเอาใช้ช้อนกดนะครับ
ใช้ช้อนกดเอา
จากนั้นแล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับแล้วทำการต้ม
แล้วก็ต้มใช้ อ๋อ
ครับใช้ไฟอ่อนนะครับใช้ไฟอ่อนแต่เทคนิคของการต้มเนี่ยมันจะมีบอกว่าถ้าเราต้มไฟแรงเนี่ย
ง่ายๆเลยเนาะ
น้ำที่ดันกาแฟนี่นะครับอย่างนี้ฮะเราต้องรีบเบาครับเบาไฟเพื่อให้อโรมาหรือว่าคาเฟอีนของกาแฟขึ้นมาช้าๆ
มาดู อ๋อ
ตอนนี้มันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วจะมีครีมมาออกมานะครับ
หอมจัง
แล้วถ้าเราหลีไฟแรงเร่งไฟแรงเนี่ยสีมันจะไม่เป็นสีนี้นะครับเราต้องค่อยๆหลีเพื่อให้เป็นสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนแล้วก็เป็นสีขาวขึ้นมา
คือใช้แรงดันจากน้ำขึ้นมา
ใช่แรงดันกับน้ำขึ้นมานะครับ
ถือว่าดีมากเลยอ่ะ
แล้วก็จะได้กลิ่นของกาแฟแล้วก็ได้สีสันนะครับมันจะมีครีมมาของกาแฟออกมาเลยนะครับเราไม่ต้องใส่นมเลย
นี่ยังหอมเลยอ่ะ
นะครับ นี่ครับ นี่ครับเราต้องค่อยๆหลีไฟนะครับถ้าเราหลีถ้าเร่งไฟแรงเนี่ยมันจะไม่ออก
กินแล้วถ้าจะนอนไม่ได้เลยนะเนี่ย
ก็ต้องลองดูครับครับเข้มข้นครับเข้มข้นมากเลยครับนี่นะครับ
ถ้าจะเข้มข้นมาก
หอมมากเลย
ก็ปิดนะครับ
กินแล้วไม่หลับ3 วัน 3 คืนครับ
ครับ
เป็นไปได้ค่ะ
ลูกค้าบอกว่ากินแล้วเนี่ยตาค้างคุณยายนี่บอกว่าเมื่อวานนี้กินให้กินหนึ่งแก้วเนี่ยตาค้างเที่ยงคืนก็ยังไม่หลับเลยนะครับ
เดี๋ยวจะได้ชิมแล้ว
แล้วของผม
ครับ
ของผม กินแล้วตาแข็ง
ครีมาเราต้องเท แบบนี้นะครับ เทกระชอกแบบนี้นะครับ ถ้าเราเทธรรมดามันจะไม่ได้มีครีมาออกมานะครับไม่มีครีมาออกมา
อ๋อต้องเทแบบนี้ด้วย
ครับผม นะครับ เพราะครีมาจะอยู่ข้างบนเพราะนั้นเราก็ต้องกระชอกอย่างนี้นะครับ1กาจะได้3แก้วนะครับถ้าเป็นเอสเปรสโซ่นะครับส่วนอเมริกาโน่เนี่ย ก็จะได้3แก้วนะครับนี่ของคุณพี่ครับ
ให้คุณพี่ชิมก่อนแล้วกัน
ชิมลองชิมนะตอนนี้เราถ่ายทำนะครับ ลองชิมรสชาติของกาแฟต้นน่าน
เอาเลย คุณพี่ต้องทำใจก่อนนะ
สูตรกินกาแฟนะครับความหอมนะครับ
อ๋อ โอเคโอเค เอาแล้ว
กินเหมือน กินไวน์เลย <laughs> มีดม
มีอะไรนะ smurf นะ มีการ smurf ก็คือ smurf ฟองครับถ้าบางคน
ทำแบบนี้หนึ่ง
smurf เร็วนี่ออกจมูกเลย
อ๋อ
แต่เป็นกาแฟร้อนนี่ smurf ไม่ได้ครับลิ้นลวก
เป็นไงบ้างครับ
ยังไม่ถึงลิ้น
ยังไม่ถึงลิ้นตอนนี้ร้อนอยู่
ยังไม่ถึงลิ้นแสดงว่า
ร้อนอยู่
เอาความหอมของกลิ่นกาแฟเข้าในร่างกายก่อนนะครับ
อ๋อครับ
ครับ อยู่ทางลมหายใจเข้าปากออกจมูกจมูกเข้าปอด
สูดลมหายใจก่อนนะครับ
ถ้าเราปิดฝามันจะไม่ได้ครีมา
ครับ
นะครับถ้าเราปิดฝาไม่ได้ครีมาพอปิดปุ๊บเนี่ยครีมาจะหายเลย
อืม
นะครับถ้าเป็นกาแฟ เป็นไงครับ
อร่อยอร่อย
เข้
เข้มเจ้มจนเจ้มจน
มมาก เข้มจนนอนไม่หลับเลยใช่ไหมครับ
เข้มจนเลยนะครับ ก็ ตรงนี้ประจำอยู่
ครับประจำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงเช้าเท่านั้นเองนะครับตั้งแต่6
ตลอด เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
โมงเช้าถึงเวลาประมาณ 11 นาฬิกาถึงเที่ยงหลังจากนั้นเราก็จะขับจักรยานตระเวนไปเรื่อยๆ นะครับ
ตรงข้ามกับวัด
วัดภูมินทร์ครับ
ครับตรงข้ามกับวัดภูมินทร์นะครับ
ครับวัดภูมินทร์ครับ
ก็วัดภูมินทร์อยู่นี่
ตรงนี้ครับ
นะครับ
วัดภูมินทร์นะครับซึ่งมีกิจกรรมฝาผนังนะครับของจังหวัดน่านอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ที่เป็นอยู่ใน MV ของผู้จารลองไม้นะครับก็ไปดูได้ด้านในสวยงามนะถ่ายไว้ดูแล้วเดี๋ยวตัดต่อมาก็
ใช่ครับผมครับ ได้ครับ
เจอกลางคืนก็มีถนนคนเดินด้วยตรงนี้นะครับ
มีครับ วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ครับจะมีถนนคนเดิน
ของพี่ถึงกี่โมงนะแจ้งมาอีกที
ของผมนี่จะถึงแค่เที่ยงครับ
เที่ยง
ครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงเที่ยงนะ
ตั้งแต่6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
เที่ยง ครับผม
ถึงเที่ยงโอเค
แล้วช่วงบ่ายก็จะไปขายอยู่ข้างหน้าบริเวณหน้าวัดหัวข่วง
ครับผมก็สมาชิก FC ท่านใดนะครับเดินทางมาเที่ยวจังหวัดน่านก็อย่าลืมมาชิมกาแฟ
กับกาแฟสดรถถีบนะครับชายป๊อต
ตรงนี้ ครับผม ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอชิมนิดนึง
นะครับ ได้เลยครับ
โอเคครับ
นะครับ
ตามสูตรตามสูตร
ดมก่อนนะครับ
ยังไงนะต้องดมก่อน
ดมก่อน
ดมก่อนให้ได้กลิ่นกาแฟก่อนครับ
ดมก่อนดมก่อน
จริงๆการดมสารต้องอย่างนี้
อ๋อต้องอย่างนี้ด้วย
ครับ
เพราะลมมันแรง
โอ
เป็นไงค้รับ
หอมหอม ด้วยนี้แบบว่า
ตาแข็งนะ
โอ้ย
อย่าเย่
โอ้โหย
ฟื้นเลยนะครับถ้าง่วงๆแบบขับรถที่แก้วเดียวนี่ถึงกรุงเทพเลย
จริงจริง คือมันไม่ขมนะแต่มันแบบคือแบบโอเคเลยอะ
ครับ กลิ่น ได้นะครับอโรมาได้นะครับ
โอเคนะ โอเคนะ
โอเคครับ